สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้จะพาพ่อพี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลข มันมานำกันเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภ ครับก็ มื้อนี้มาตามแนวทางให้ FC อยู่หน้าบ้านนะครับผมเนี่ยครับถ่ายวิวบรรยากาศ ก่อนจะไปติดตามแนวทางเลขเนาะครับผมครับ กับแพรลีครับผมมาเฝ้าอ้ายเนาะครับ ไปแล้วครับ เห็นหยังแลนหมดครับผม บ่เคยออกจากเฮียนเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม ก็จะมาให้โชคให้ลาภมันหมานนำ FC แฟนคลับทางช่องของอูน้ำไส้ครับผม ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวนะครับที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูน้ำไส้ ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้โชคได้ลาภมันหมานนำกันเนาะครับก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับผมงวดต่องวดเนาะครับ ก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผมเป็นธรรมชาติเนาะครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม มันต้องถึงที่ FC ทุกคนเนาะครับผมทุกคน ต้องหมานต้องร่ำต้องรวยนำกันเนาะครับผมวันที่1กุมภาพันธ์2568ครับเอา อูน้ำไส้กะมีคลิปโค้งสุดท้ายเด้อครับผมมื้อนี้ ไปรับชมรับฟังพ่อบินเดี่ยวนำอูน้ำไส้ได้เลยครับ พ่อครับอูน้ำไส้สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับพ่อมื้อนี้
เอ้ยหนาว นอนเน็ต
หนาว หนาวคักเนาะพ่อ
นอนเล่น เอ้ยเข้าห้องแล้ว นอนเล่นแล้ว
โอ้ หนาว
หนาวโพด
ครับหนาวเขาเจ้าว่าจะหนาวฮอดเดือนมีนาพุ่นนี่พ่อ
ปาดโอ้ตายจนโตปานนั้น
<laughs> หนาวคักอีหลีครับ
เอ้ยเสื้อสองสามตัวยังผ้าห่มนวมอีกยังบ่อยู่อยู่เนี่ย
แม่นอยู่พ่อมันต้องมีผ้าห่มหนาๆเนาะครับ
เออ
อาบน้ำแล้วติพ่อ
เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เที่ยงพุ่น
<laughs>
มื้อละเที่ยแต่เที่ยง
เตรียมตัวไว้อย่างดีแล้วเนาะพ่อ
เออ
<laughs> โอ้ได้หยังกินแลงเนาะครับพ่อ
เอ้า มื้อนี้ได้ปิ้งปลาเข็งใหญ่มั้งมื้อนี้สามตัว
มีไข่บ่พ่อ
บ่มีแต่มัน
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพ่อปิ้งปลาเข็งแหม
โอ้ยปลาเข็งใหญ่ปิ้ง ไฟสั่นลุกบึ้มๆแล้วมันหลาย
ปาดอยู่ทางพุ่นมีอยู่บ่พ่อปลาเข็งใหญ่
มี ปลาเข็งแม่ทอฝ่ามือเฮานี่แหม
โอ้ท้องเหลืองเลยแม่นบ่พ่อ
โอ้ย อ้วนตึบเลยแหละ
อ้วนตึบ <laughs>
แซ่บตัวลูก
ครับ
ใส่เกลือโอ้ยขาวจากผ้าแล้วก็บีออกมา
ครับผม
ทื่นกับตำบักหุ่งตำแตงไปต่ออีกแหละ
โอ้
อืม
เอา
อยู่ผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวนั่นล่ะ
อยู่ผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะพ่อ
เออ
โอ้เดี๋ยวกัน อู๋นำไชยจะไปซิมนำจักหน่อยอยู่พ่อ
เดี๋ยวฟุกๆมึงแยกแกเดี๋ยว เชิญมาดอก
<laughs> ครับผม ปุกๆเนาะพ่อวันที่1นี่แหล้วพ่อ
เผลอๆฟุกงวดนี้เด้อ
โอ้แม่นอยู่พ่อ <laughs> เอามาตามโค้งสุดท้ายพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผมมื้อนี้
โค้งสรุปเนาะบัดนี้เนาะ
ครับพ่อ
โค้งสรุป
โค้งสรุปครับผม
เอาเบิดทั้งไอ้เลขนางบ่เลขทำพิธีแล้วก็เลขนางรำเนาะ
ครับพ่อเอาเลยครับคัดสรรมาเน้นๆครับผม
คัดสรรมาเน้นๆเนาะ
ครับ
ขั้นแรกก็สลับใส่ สรุปเลขสูตรก่อนเนาะ
ครับพ่อ
เลขสูตรคือ30เม็ดเดียว
30บ่พ่อ
แมน
30นี่คือแบบแยกหรือว่าเป็นแบบ30เลยพ่อ
30นี่บนอย่างเดียวโตเดียวชัดๆเลย
30บนเนาะพ่อ
แมน
ครับผม บน30ครับผม
สามตัวก็เป็น930
930ครับผม
สามตัวคือ930
ครับพ่อ
แล้วก็สองตัวก็คือ30นี่สรุปสุดท้ายแล้ว
เน้นบ่พ่อ
เน้นอยู่ชุดเดียวนี่แหละ
โอ้ครับพ่อ
เพราะว่าตัวกันตัวยังมันก็มีพวกไอ้40น่ะ
ครับ
3 40กับ34ตัวกันมันแต่ว่าพอสิเน้นให้ชุดเดียวคือ30
อ๋อครับผม
เลขล่างก็เน้นชุดเดียวคือ16
ล่าง16เนาะพ่อ
แม่น ที่เขาปล่อยลงไปมันสิมี13 14 46 49แม่นบ่ล่ะ
ครับพ่อ
บัดนี้เขาก็เน้นคู่เดียว บัดนี้เลขก็นางรำ
ครับพ่อ
เลขนางรำของผู้พี่สาวนั่นให้มา389
389นี่บนเลยเนาะพ่อ
บน ตัดเอาก็ได้ตัดเอาบนเป็นบนล่างก็ได้บอก FC เพิ่นตัดเอา
โอ้ครับพ่อ
พอมันบ่เป็นเลขสูตรเขากำหนดบ่ได้ เพราะมันเป็นเลขกัน ผี
ตัดเอาก็ได้เนาะพ่อ
เลขศาลพระภูมิ ตัดก็คือ38 39 89บนล่างจังซี่นะ
โอ้ครับผม
แต่ว่าผู้น้องสาวนั่น ให้มาทุกงวดนั่นให้สองตัวมันเป็นสองตัวล่าง16
16เนาะพ่อ
แล้วก็เลขไก่ทำพิธีสตางค์แดง
ครับผม
สตางค์แดงได้มันเป็นเลข4ตัวงวดนี้ทุกงวดมันสิเป็น3ตัว
เลขทำพิธีเนาะพ่อ
เลขทำพิธี สตางค์แดงที่ว่าเจาะรูน่ะ
ครับผม
ได้0134
0134เนาะพ่อตัวเด่นเนาะพ่อ
เออให้ FC เพิ่นไปตัดใส่กันเอา
ครับผม โอ้เลขแนวทาง มารอบนี้จัดชุดเต็มให้อูนำไชได้เนาะพ่อ
<laughs> ฝันดีซะแหมบัดนี้บ่มึงบ่เข้าชุดหนึงก็เข้าชุดหนึงแหละคิดว่า
ฝันว่าจั่งใดล่ะครับพ่อ <laughs>
อุ้ยฝันว่า เขาเอาเนื้อเอาเสือกมาให้เต็มบ้านเต็มซองอยู่เอามาเลี้ยงคนเป็นงานคืองานใหญ่งานโตอีหลีนี่แหม
ป๊าด ครับพ่อ
อุ้ยคันฝันถึงสิเสด็จขึ้นมาสิแต่เก่ามันบ่เคยพลาดเด้
แม่นอยู่พ่อมันมาแบบนี้เนาะคำโบราณเนาะครับพ่อ
มันมาสีแดงจังซี่โอ้มันเข้าท่าอยู่ตัวนี่วะ
แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะพ่อ
จักสิชุดใดล่ะบัดนี้มันสิเข้า
<laughs> ต้องมีในนี้แหล้วพ่อผมว่า
ต้องอยู่ในนั้นล่ะพอคิดว่าอยู่ในนั้นล่ะ
ครับผม ต้องมีให้เห็นเนาะครับ
ถึงว่าเอ้ามันสิพุกงวดนี้แล้วกันซั่นพ่อสิว่าแตะก่อนไว้หรือ
<laughs> แม่นอยู่พ่อ โอ้ โค้งสุดท้ายพ่อบินเดี่ยวเนาะครับ เลขก็ งวดนี้พ่อก็มั่นใจแม่นบ่ครับพ่อ
มั่นใจมั่นใจลูก
มีพ่อเน้นแค่บนกับล่าง30กับ16นี่เนาะพ่อ
แม่น
บนกับล่าง เลขนางรำ389เนาะพ่อ
แม่น
ตัดเล่น8 38 3
38 39 89
9 ครับผม นี่แหละครับ ส่วนเลขทำพิธีก็0134เนาะพ่อ
แม่น
จับใส่เอาครับผม FC มักตัวใดเนาะพ่อ เอาพ่อก็มีแนวทาง มานำเสนอให้อูนำไชเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
แม่นแม่นลูกแม่น
ครับอูนำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพ่อสุขภาพแข็งแรงครับ
คอยพอดนั่นก็กลับขึ้นไปหาบักหลากันเด้อลูกเด้อ
ครับ สาธุครับพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับอูนำไชก็ได้ตามโค้งสุดท้ายพ่อบินเดี่ยวให้ FC ทุกคนแล้วเด้อครับผมวันที่1กุมภาพันธ์2568ครับผม บน30ครับเน้นครับผม3ตัว930ครับ ส่วนล่างก็16เน้นครับผม16ตรงๆครับผม เลขนางรำ389ครับ ตัดเล่น38 39ครับ ก็89ครับผมนี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขด้วยครับผม มีเลขทำพิธีพร้อมนะครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ตัดเล่นเอาเด้อครับมี0134ครับผมนี่แหละครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวนะครับผมที่ นำแนวทางมานำเสนอให้อูนำไช ดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็ อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูนำไชครับก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทอง ปังๆในวันที่1กุมภาพันธ์68เนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ